มาโดเรมอน บิ้กก้าครบแพ็ค อันนี้เป็นล็อตที่สั่งออนไลน์ ออนไลน์ ได้ลดราคา เอ้ยไม่ใช่ได้ลดราคา เราสั่งแบบ อะไรอะใช้คูปอง cashback เป็น member อะ NL member เป็น point อะ ได้ 12,000 คะแนน เท่ากับ 120 บาท เอาไปซื้อโฟมล้างหน้าฟรีเลยสบาย แล้วก็ได้ แล้วก็เขาลดอีก 7% ด้วยนะ ยอด <laughs> ซองมันจะถูกกว่าปกติ โอ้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 ติด ละมาเบี้ยว วางไม่ตรง กล้องมันอยู่ทางนี้นะ ลืมไป ชินต้องวางให้เอียงขวานิดนึง มาดูว่าในแพ็คจะได้ SR หรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อวานได้นะตะกี้ก็มีคนในกลุ่ม เขาโชว์ว่ามันได้ใบหนึ่ง ก็เลยอยากเพื่อความชัวร์ เราก็ลองมาไม่งั้นก็สั่งแพ็คไป น่าจะได้ SR 1 ใบ เพราะ SR มันมี10แบบ นี่ต้องแกะดีๆ เพราะว่า มันขาด เมื่อวานแกะจนซองขาดเลย ตรงเนี้ย ตรงหัวมุมเนี่ย มัน ถ้ามัน ดึงไม่ดีนี่ซองกระจาย ซองขาดได้เลยนะ อันนี้มัน 12 ซองนี่ แพ็คหนึ่งมันจะเยอะกว่า โอเรงย่ามันแค่ 8 ทำให้เราแกะได้เร็ว นี่ซื้อเศษไปอีกประมาณ10 เกือบ 20 แต่ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแกะแพ็คก่อน ธรรมดา 55 R อีก 55 ก็เป็น 110 แล้วก็แบบ SR อีก 10 ทั้งหมดมี 120 นะ ผมไม่ได้ดูว่า เดี๋ยวว่าจะซื้อแฟ้ม เดี๋ยวรอ Payday ก่อน จะซื้อแฟ้มใส่การ์ด เล็งไว้ละ รอ Payday จะได้ใช้โค้ด ลดแหลก Payday น่าจะ 25 นะ น่าจะมีอีกรอบ 25 ของ Shopee ตอนนี้ไม่ซื้ออะไรเพิ่ม รอตัว ไอ้อะไรวะ โปเกมอน 151 ก็ประมาณกล่องละ 2,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็ pre-order กันอยู่ผมไม่กล้า pre ก็กลัวไม่ได้ แต่จริงๆก็คงได้แหละ ราคาเปิดตัวมันอยู่มาเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอส่วนลดรอคิดก่อน มีเวลาคิดไม่รีบ ไอ้อันนั้นมันมีตัวราคาสูงเยอะเลย มันก็เลยแพง มันเป็นชุดเสริม ตัวราคาดีๆเยอะ แต่ถ้าคนซื้อกันเยอะมันจะได้ มันจะ ไม่รู้ เราก็ไม่ได้อยู่วงการโปเกมอน เพิ่งจะเริ่ม แตะ แต่ดูว่าขนาดปล่อย 20-30 บาทยังไม่มีใครซื้อเลย <laughs> ชีวิตมันเศร้า ไม่มีคนซื้อเท่ากับสะสมนะครับ ท่องไว้ แต่ต้องหาสมุดสวยๆเก็บหน่อย หรือมันก็สวยดีหรอกครับ แต่ขายใบดีๆไปหมดแหละ ขายไปพันนะ โอเค อึ๊บ เกือบ cover ค่า1กล่อง ได้ SAR มาใบนี้ สบาย ต้องได้ใบเด็ดๆ <coughs> จาโมะหาไม่ได้ ไม่มา หรือว่าแก้เซ็งหรือไป B2S ได้หยิบ K-Bird มา เผื่อฟุกได้นันจาโมะ มันจริงมันก็ได้อยู่นะ ไปวัดไปลุ้นเอา ไปลองดูก็ได้ เดี๋ยว จะลอง B2S ดู แต่มันแพงไง B2S มันซองละ49 บาท 49 5 ซองก็ปาเข้าไป250ลุ้นเผื่อจะดวงดี ซื้อมาจะได้ของดีเลย ขนาดลุ้น30ซองยังห่วยเลย <laughs> ไม่รู้จะว่าไง ช่วงนี้เอาตัวรอดไปก่อนนะครับ รัฐบาลก็ยังไม่ได้ฟอร์ม ไม่รู้จะออกอีท่าไหน เจอ พรรคพวกสว เล่นงานซะ ยับเยิน ต้องเล่นงานย้อนหลังพวกนี้ ไม่ให้มันลอยตัวไม่ได้ครับ ต้องให้อยู่ในสังคมยาก เจอหน้าเอาขี้ไปปาอย่างนี้ได้ปะวะ สมัยอุทัยพิมพ์ใจชน โดนขี้ปา แถลงข่าวอยู่โดนขี้ปา โคตรโหด กระจาย มาแล้ว แกะครบ จบ มาลุ้น ได้ไหม ใบแรกก็ N โอ้โห นี่ซ้ำจำได้เลยโดเรมอน 46 เนี่ย หน้าเหยเกไว้ตรงนี้พวกซ้ำ ใบที่สอง ฟึบ โอ้โห เฮ้ย เลเซอร์เว้ย เลเซอร์ โดเรมอน หมายเลข 80 น่าจะยังไม่มีนะ ไอ้แลบลิ้นนี่ อันนี้เป็น R นะครับ การ์ด R 55 แบบเลย เอาโดเรมอนอีกแล้ว 22 หรือว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คแห่งโดเรมอน ผมเจอแพ็คแห่งใจแอนไปแล้ว เอาโดเรมี่ โดเรมี่การ์ด R หมายเลข 109 เหมือนจะมีแล้วหรือเปล่า อุ้ย ชิซุกะเบอร์ 4 น่าจะมีแล้วมั้งไอ้เบอร์ต้นๆนี่ยังมีไม่ครบ ซเนโอะเบอร์ 102 ปลาหมุน การ์ด R นะฮะ การ์ด R จะได้ประมาณ 7 ใบนะครับที่แล้ว SR อีก 1 ใบ โนบิตะเบอร์ 19 โดเรมี่เบอร์ 81 นะครับ วิบวับ โดเรมี่ธรรมดาเบอร์ 45 <coughs> ก่อนโดเรมอนพอดี โอ้โดเรมอนเบอร์ 1 ดีเลยใบเบอร์ 1 งอนะฮะ เฮ้ย มันเหมือนกันเลยอะหันคนละทาง เบอร์ 41 โอ้โห โคตรแย่ หันคนละทาง ใช้ mirror เอาป่ะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาไปดัดมันงอ ซูเนโอะเบอร์ 21 ฉากหลังคนละสีแต่ว่ารูปเดียวกันหันคนละทาง โดเรมี่เบอร์ 7 งอนิดหน่อยนะฮะ งอมาตั้งแต่เปิด โดเรมอน โอ้โห นี่ก็งอ เบอร์ 39 ต้องหาอะไรทับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คงมีใบดีๆเองอะ ตอนนี้เรา ลุ้น SR อยู่ฟับโดเรมี่ ซ้ำมาเนี่ย เบอร์7ซ้ำ งอสองใบเลย <coughs> โดเรมอนเบอร์15นั่งนี่มันงอหมดเลยเว้ย ต้องหาอะไรทับ เป็นการ์ดเอ็นเยอะเลย ว้าวโนบิตะ เบอร์99เป็นรูปดาวนะครับงอนิดๆไม่เป็นไรเดี๋ยวอะไรหนักๆทับ สมัยก่อนเราใช้ Yellow Pages สมุดหน้าเหลืองไม่มีแล้วสมัยนี้ ดิจิทัลเนี่ยงอดูดิโอ้โหงอ เบอร์45โดเรมี่ ทำไมมันงอจังวะ อ้าว3เนี่ยมีใบตรงอยู่โอเค มี5ใบ ต้องมี R มาอีก โอ้โห โดเรมี่เบอร์3เนี่ยงอหมดเลย เฮ้ แล้วว่าเบอร์2เป็นโนบิตะไจแอนเบอร์5มีแล้วอันนี้ไม่งอนะ เดี๋ยวเอาอะไรทับๆ เฮ้ยเลเซอร์ได้5ใบเอามาเลยบนปุ๊บ ซูเนโอะ เบอร์79ก่อนโดเรมอนนี่น่าจะได้7ใบอ่ะ SR ไม่มา ซูเนโอะเบอร์34งอกลางวะเนี่ยนิดหน่อย อ๋อเหลือ3ซองปะโท โดเรมีเบอร์27นี่ เจียมเจียม สองซองสุดท้าย เฮ้ยไม่ได้ R แค่นี้วะ เฮ้ยยุ่งแล้วใส่ไม่ได้ SR ไว้แพ็คนี้24ซูเนโอะ ซูเนโอะชักเยอะ ใบไม่งอ ว้ายโกดะทาเกชิอ๋อถ้า SR มันจะเพิ่มมาอีกใบหนึ่ง โกดะเบอร์96ไม่มีแล้ว สรุปไม่ได้ SR นะแพ็คนี้ ได้7ใบ ตามนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีสรุป จะได้ R 7ใบนะครับ ถ้า SR ก็คือจะได้เพิ่ม ได้โดเรมอน80โดเรมี่81 96ใจแอน99โนบิตะ102ซูเนโอะแล้วก็109โดเรมี่ โอเค เดี๋ยวไปต่อ